ไอ้เบนซ์ไอ้เบนซ์ไอ้จมูก กูซื้อขนมมาฝากเว้ย ที่สำคัญอ่ะข้างในมีเงินสองพันที่กูยืมมึงไป อย่าลืมเอาออกด้วย เออแล้วอย่าให้เมียมึงรู้ล่ะไม่งั้นอ่ะมึงอดไปตีหม้อแน่เข้าใจไหม ไปก่อนแล้วเว้ยเจอกัน
นั่นอะไรอ่ะพี่เบนซ์
อ๋อ เออ พอดีโอ้เฮ้ย โอ้ตกใจเลยพอดี ป๊อปมันมาหาพี่ไงพี่ก็เออเขาซื้อขนมมาฝากพี่อ่ะไม่ได้มีอะไร
อ๋อ
ใช่
เหรอ
อืม
เออฉันกำลังจะไปหาพี่ซีนอยู่พอดีเลยอ่ะงั้นขนมพวกนี้ฉันขอนะ ส่วนพี่ก็ เอากินแค่นี้แล้วกันจะไปนะ
อ่าโอเค ฮะ เงินยังไม่ได้เอาออกเงิน ยังไม่ได้เอาออกเงินแป๊บนึงเฮ้ย เอ้ามีเออทำไมกลับมาเร็วจังอะแล้วถุงขนมพี่อะ
อ๋อ ก็ระหว่างทางอ่ะเจอไอพี่โจมันเข้าอ่ะสิ ไอพี่โจมันอยากกินฉันก็เลยให้มันไปละ
ไอ้พี่โจ๊ก ไอ้โจ๊กไอ้แหลมเขียวเสียบ โจ๊ก โจ๊ก เออ ถุงขนมที่เมย์เอามาให้มึงอยู่ไหนวะ
อ๋อ เมื่อกี้ซีนมาหากูไง กูเลยให้ซีนไปละ
ซีน มันไปทางไหนวะ
ก็ไปบ้านมันไง
โอเค ซีน แล้วไอ้ขนมที่โจ๊กให้มึงมาไปไหนแล้ววะ
อ๋อขนมนั่นน่ะเหรอไม่เห็นอร่อยเลยอ่ะกูให้พี่ปอไปแล้วอ่ะ
ป๊อปอยู่ไหน
อยู่บ้านไง
โอเค เฮ้ยป๊อป เงินในถุงนี้ล่ะ
เงินในถุง
ใช่
มึงเอาออกไปแล้วไม่ใช่เหรอ
กูยังไม่ได้ออกเลย
เอ้า มึงไม่ได้เอาแล้วมันหายไปไหนอ่ะ
โอ้ยป๊อปมึงคือกูดีๆแต่แรกก็จบแล้วโอ้มันทำอะไรให้มันยุ่งยากวะเนี่ยโอ้ หายไปแล้วเนี่ย
กูผิด
เออ Hey, what's up, man?
ไอ้เบนซ์ มึงนี่จมูกหมาหน้าหมีจังเลยเนี่ยฮะพอรู้ว่าพวกกูจะตั้งวงเนี่ยโผล่มาเลยนะ เออไหนๆก็มาแล้วกูวานมึงไปซื้อกับแก้มให้หน่อยดิ เอา ปูอลาสก้าตัวหนึ่ง ไก่งวงย่างตัวหนึ่งแล้วก็ อ่ากุ้งเผาสักห้าโลนะ อันนี้สองร้อย
สองร้อยโธ่ไอ้ป๊อตสองร้อยมันจะไปพอซื้ออะไรวะ
เอาหน้ากูบอกว่าพอก็พอดีวะจริงๆอ่ะร้อยเดียวก็พอแล้วไม่ถึงสองร้อยหรอก แล้วด้วย
ยามลมช่วยโบกบวยพัดมา
เฮ้ย แหลม เออมึงมาก็ดีแล้วแหลม
ว่าจะได้มีอะไรหรือ
คือมึงไปซื้อกับแกมหน่อยดิวะเอาปูอลาสก้าหนึ่งตัวเอาไก่งวงย่างหนึ่งตัวแล้วก็เอากุ้งเผาประมาณห้าโลอันนี้สองร้อยไปดิ
มึงจะบ้าเลยเบนซ์เงินแค่สองร้อยมันจะพออะไรวะ
เฮ้ยพอดิวะไอ้ป๊อปบอกกูว่าทั้งหมดเนี้ยมันไม่ถึงสองร้อยนะเว้ยร้อยเดียวก็เกินพอเอาไปดิ
ร้อยเดียวว่าเกินพอใช่ไหม อ่ะงั้นมึงรีบไปซื้อเลย ฝากด้วยนะ
โอ้แล้วกู ร้อยเดียวก็เกินพอ
อากาศร้อนจังวะ
อะชะชะชาไอ้เบน นี่มึงรู้จักทำมาหากินกับเขาด้วยเหรอวะเนี่ยฮะ
ถ้ากูไม่ทำมาหากินแล้วกูจะเอาเงินที่ไหนมาให้พวกมึงหลอกวะถามได้
แหมมึงก็พูดซะ เออว่าแต่ ขายลูกเท่าไหร่เนี่ย
ลูกละสิบบาท
สิบบาทเลยเหรอ
อืม
แพงไปเปล่าวะ
เฮ้ยแพงไปมึงก็ต่อราคาสิวะ เคยค้าขายหรือเปล่าเนี่ย
เอองั้น ลูกละห้าบาท
โอเคขาย
ทำไมมันง่ายจังวะ
เอ้ยงั้นกูเอาสองลูกนะเว้ย ลูกที่ใหญ่ที่สุด ไปไว้เจ้า
เฮ้ยชมพู่นี่แถมได้ไหมตรงนี้ แถมไม่ได้ เฮ้ยป๊อป กูว่าลูกละห้าบาทมันก็ยังแพงไปวะเราลองกลับไปซื้ออีกทีแล้วเราลองต่อราคาอีกทีไหม
เอาดิ
อะไรวะพวกมึงกลับมาอีกทำไมอ่ะ
เออพวกกูขอซื้อเพิ่มอีกลูกดิสามบาทได้ปะ
โอเคขาย
เฮ้ยเบนซ์แอปเปิ้ลลูกหนึ่งดิ อันนี้บาทหนึ่ง
โอเคขอบใจมากเว้ย
มึงขายหนึ่งบาท เฮ้ยมึงปิดบังอะไรเปล่า
เปล่า
มึงหลบทำไมอ่ะ ยังอยู่ในนั้นอีกสองโล
อะไร
แอปเปิลอ่ะ
ข้างในมีเป็นโถงเป็นโถงมึงกล้าเข้าไปไหมล่ะมึงออกมาไม่ได้นะ แหมมึงนี่ก็ไปไหนก็ไปเลยไปก็